คุณฮาน
Why?
คุณฮาน มุมบังคับพี่นาย ยังติด คุณฮานคุณฮาน
นี่เป็นที่ถ่ายเยอะที่สุด
โอ้ย
พระอาทิตย์
เมฆเป็นใจเลย
やっぱり日本人はね、神道だからね、廃業世界だから。
ไปไม่ต้องขนาดนี้เผาบ้านแล้ว เขาจะอาจจะเผาพวกโคพวกฟืนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เลิกความคิดที่ว่า
มันมันเผาทุกบ้านเลยวะ
เขาจะหุงข้าวอีกเหรอ
โอ้ยก็ทำอาหารขนาดนี้ทั้งบ้านเลยไหม นี่เขาใช้ฟืนแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ถ่าน
ที่เหมือนบนทีลอซูทีลอซูก็เงี้ยเขาก่อฟืนนี้นะ ตอนเช้าอ่ะ
หมดแล้วไปยังไป ห้าโมงยี่สิบเข้ากับเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้
ไม่ เลิกเลิกเขตนิดหนึ่ง
ของเขาสวยกว่าเหรอพี่โจ้
ไม่หรอก
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียง
เหมือนเหมือนกันก็คือ มันมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกตรงมุมไหน
เออ
ถ้าเลือกเลือกคนต่ำมันก็จะอีกเป็นอีกแบบหนึ่ง
ของพี่โจ้ไม่มีทางเปรียบเทียบกับผมได้
แต่
กรุณา
รู้สึกว่าของ
ของใคร
คุณโจ้เขายังห่างไกล นิดหน่อย
このこんにちは。
เราไปถ่ายเครื่องที่ซิดนีย์แต่เปลี่ยนเป็น
มันเรียกกูเจ๊เลยเว้ย มันอยากได้เรียกเลยอ่ะ ใหม่ๆดิ พอมันจะถ่ายรูปมันเรียกมาเจ๊เลยเว้ย